สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการปิดบัญชีวันที่ 31 มกราคมนะคะ ในหัวข้อย่อยที่ 6 นะคะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมค่ะ ให้เรากลับไปที่หน้าเมนูหลักกันนะคะ เรายังอยู่ที่หน้าจอของการบันทึกโปรแกรมบันทึกรายวันนะคะ เราจะทำการบันทึกค่ะ โดยไปที่วันที่ลงบัญชีนะคะ วันที่ลงบัญชีในที่นี้ก็คือวันที่ 31 01 ปี 58 ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าวันที่นี้เป็นวันที่ปิดบัญชีงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C นะคะ รายการปิดบัญชี ให้เราตอบโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนไหนนะคะ ก็คือ 01/2558 นะคะ ให้ตอบกดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้างนะคะ ให้เรามาเลือกต้องการลงรายการเองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาดูที่ช่องรายละเอียดนะคะ รายละเอียดในที่นี้นะคะ ให้เราพิมพ์ไปว่าปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสมค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการบันทึกบัญชีด้วยนะคะ ด้วยชื่อบัญชีก็คือเดบิตกำไร เนื่องจากมีผลขาดทุนนะคะ เราจะบันทึกบัญชีคือเดบิตกำไรสะสมนะคะโปรแกรมก็จะทำการรันรหัสบัญชีมาให้นะคะ ด้วยยอดเงินทางด้านเดบิตนะคะ 177,917 ขอโทษค่ะ 177,917.26 สตางค์นะคะ ต่อไปทางด้านเครดิตนะคะ เราก็จะบันทึกบัญชีกำไรสุทธิประจำปีนะคะ รหัสบัญชีคือ 31002 ค่ะ ด้วยยอดเงินทางด้านเครดิตนะคะก็คือ 177,917.26 สตางค์ค่ะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการบันทึก ถ้าเราต้องการบันทึกรายการต่อไปนะคะ ก็ทำให้เรากดเพิ่มรายการนะคะ แต่ในที่นี้เราไม่มีแล้วนะคะ ให้เราทำการกด Escape ออกค่ะ โปรแกรมได้ถามว่าเราต้องการยกเลิกการแก้ไขข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเรามีบัญชีรายการทั้งหมดครบแล้วนะคะ ให้เราทำการ Escape ออกค่ะ กดปุ่ม Cancel นะคะ เป็นการสิ้นสุดรายการปิดบัญชีกำไรสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมค่ะ สวัสดีค่ะ